สวัสดีครับ วันนี้ร้าน <coughs> JB นะครับ ร้านขายเลื่อยยนต์กระทิงดำนะครับ เอาชุดสตาร์ทของเลื่อยยนต์กระทิงดำรุ่น 5200 มาแนะนำนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลานทดดึงเบานะครับ เป็นลาน2ชั้นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ครบชุดเลยอย่างนี้ราคาแค่200กว่าบาทนะครับ ไม่แพงนะครับ สามารถใส่ได้ทั้งตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เลยนะครับ ใส่ได้ทั้งสองรุ่นเลย ไอตัวลานหนักนี่ก็สามารถใส่ได้ <coughs> ถ้าใครอยากได้ลองแบบทดเบาเอาไปลองใช้ดูก็ซื้อไปลองใส่ได้นะครับ ใส่กันได้นะครับ ใส่ด้วยกันได้ทั้งสองรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นลานดึงเบานะครับ อันนี้ตรงรุ่นเลยนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ <coughs> เก็บเงินปลายทางนะครับ สินค้าเก็บเงินปลายทางนี่นะครับ เป็นลานทดไม่ต้องไปขดลานไม่ต้องไปพันเชือกให้เจ็บมือแล้วนะครับ ราคาก็ไม่สูงนะครับ สามารถซื้อไปแล้วก็ถอดน็อตนี่นะครับถอดน็อต5ตัวนะครับ นี่1 2 3 4 5ตัว แล้วก็สวมเข้าไปได้เลย ง่ายๆแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ สนใจก็สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ รุ่นลานทด อันนี้รุ่นลานทดนะครับ แล้วก็รุ่นลานแบบไม่ทดเราก็มีนะครับ เดิมๆแบบตัวนี้เลยลานหนักเราก็มีนะครับ ลานธรรมดานะครับ หรือจะเป็นฝาดึงสตาร์ทของรุ่นอื่นๆ รุ่น 5,800 รุ่น 6,000 อะไรเราก็มีครบนะครับ ลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ หรือคลิกลิงก์เข้าไปสั่งซื้อใน Shopee Lazada ก็ได้นะครับ เลื่อยยนต์เราก็ยังอยู่ครบมีเหมือนเดิมทุกรุ่นนะครับสำหรับกระทิงดำโอเคนะครับ ลูกค้าสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรแล้วก็หรือลิงก์ทักเข้าไปในตาม Facebook ก็ได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมคลิปนะครับ ขอบคุณครับ